สองได้ข่อยซื้อห้าสองได้ว่างั้น
อ๋อ ซื้อห้าสองมันบ่
อืม มันบ่ออก
อืมเป็นหยังเป็นหยังคือมักคือมักห้าสอง
มาเป็นฝันฝันเกี่ยว
ถามผมจะเข้าในเด้อผมผมจะเอาอยู่ลอตเตอรี่ถามพ่อใหญ่ก่อน
อืม
พ่อใหญ่มาขายแตงโมเนาะ
ขายแตงโมแหละ
อืมหน่วยละยี่สิบบาท
ห้าสองห้าสองซื้อในห้าสอง
อ๋อซื้อในห้าสองมาติ ผมกับห้าสองมันทะเบียนรถผมไม่ได้ผมตามมาดนหรอ
นั่นแหละ เอาเลย
เอาเลยแม่นบ่
เอาเลยห้าสองเอาเลย
แม่นบ่
ครับ
ว่าฉันถือจะถืออยู่ขายอยู่นี่แม่นบ่
และขายอยู่บนนี้แหละอยู่ประจำบนนี้แหละ
อยู่นี่ประจำแม่นบ่ อ๋อแต่ว่ามักห้าสองแห้งงวดนี่
มักคือกันสิซื้อคือกันเลยห้าสองนี่
อ๋อซื้อคือกันห้าสอง
สิซื้อคือกัน
ซื้อคือกันห้าสอง
ซื้อคือกันซื้อคือกันห้าสอง
อืม
ก็ติดติดตามล่ะ
งวดที่แล้วถือป่ะครับ
บ่ถือ ถือซื้อแต่ ใต้ดินแล้วมันบ่ถือ
<laughs>
มักห้าสองบัดนี้ ซื้อห้าสองเนาะ
อืม
ร้อยคูณร้อยแม่บ่ออกให้เลย
เนี่ยผมตามทะเบียนรถผมตามมาดนแล้วนั่นเลขห้าสองนั่น
ก็ทะเบียนรถคือกันนั่นแหละทะเบียนคัน อยู่บ้าน
อ๋อห้าสองคือกัน
ทะเบียนมอไซค์ห้าสองคือกัน
ห้าสอง
ตามคือกัน
เอาตาม
ฝันเกี่ยวมันไหม
อ๋อ
เออติดตามเบิ่งตามไปเรื่อยๆจนมันออกหมดแล้ว
ฝันเกี่ยวฝันเกี่ยวรถทะเบียนรถเจ้าของ
นั่นแหละฝันเกี่ยวรถเจ้าของนั่นแหละ
อ๋อครับ เอา เอาคุณลุงว่าบอกห้าสองฝันเกี่ยวทะเบียนรถห้าสอง ตอนนี้ผมเอา สี่ห้าห้าสองเดี๋ยวผมเหลือก่อนห้าสองนะครับอันนี้ สี่ห้านะครับ ห้าสองทะเบียนผมรถผมสามสี่ห้ามีบ่ สามสี่ห้ามีแต่สองห้าสอง
สี่ห้าอยู่นี่
บอสาม เห็นแต่ลงหายหาสองไหมครับ
ห้าสองซิมีสองห้าสอง กับแปดห้าสอง
เอาตามเบิ่ง ที่ซื้อใต้ดิน
เอาแปดห้าสองนี่ละ แปดห้าสอง แปดห้าสองนะครับท่านผู้ชมพอแปดห้าสองประเดิมให้พ่อค้า แปดห้าสองหกสี่เป็นเลขที่ผมหามาได้ทั้งนั้นแล้วนะครับ แล้วก็ บ่ได้ถือเงินมาเอาสองใบก่อนแล้วกัน
ครับ ได้ก็ได้
ส่วนตัวนี่มักตัวใดผมถามนั่นจักหน่อยเอา
ยังบ่รู้เพราะว่ากำลังกำลังออก
ยังบ่รู้ กำลังออกเนาะตัวใดตัวใดมามาแห้งกระแสกระแสงวดนี้
มันต้องแล่นขายก่อนจั่งสิรู้
เราต้องแลนขายก่อนเนาะ
อืม
แลนขายก่อนเนาะ
อืม
เอาผมเอาตัวนี้นะครับ หกสี่ห้าสองหกสี่ ผมว่ามันสี่อัน สี่ห้าไอ้สี่หกหกสี่ผมก็เลยซื้อ ซื้อลดลงมาแต้มนึงแล้วก็ห้าสองเอา นะครับก็ตามนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ คุณลุงเขาบอกว่า ชอบห้าสองนะครับชอบห้าสอง ชอบห้าสองผมก็เลยเอาห้าสองนะครับวันนี้อุดหนุนนะครับอุดหนุน พ่อค้าไปนะครับซอยกัน อ่ะ
ซื้อใต้ดินว่างั้นก็ลอยคูณลอยนะว่ามันจะออกหาสองมา
แปดสิบหก แปด
อ่า
หกร้อยหกสิบอ่า
แท้ๆ
อ๋อติด
ทอนสี่สิบให้แปดให้ไปแปดสิบหัวหน้า
วันนี้แหละจะเอาอีก
อ๋อมันเกินบ่
ครับ เกินปกติก็ขายร้อยนึงแหละแต่ให้หัวหน้าแปดสิบ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณหลายๆ โอเคคุณลุงบอกว่าห้าสองอย่าลืมนะครับตรงกับเลขผมนะครับผมก็เอาเหมือนกันนะครับห้าสองขอให้ท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวคุณลุงลุงคนให้เลขนี่สามศูนย์สองศูนย์นี่ ซื้อน้ำลุงนะครับซื้อตัวใดก็ออกดอกครับมันสิออกเนาะ
โอ้ย
มันหมานเด้อ
ยามมันยามมันสิออกถึงมันออกง่ายๆเอง
มัน ครับออกง่ายๆเนาะแต่ว่าซื้ออีหลีเป็นบ่
ครับ
โอ้ลุงบอกว่าซื้อห้าสองผมก็ซื้อตามห้าสองตามลุงได้เลขคือกัน
สองวังหนึ่งนี่ซื้อ จะลอยคูณลอยแล้วหาสองวังหนึ่ง
อ๋อแต่สิตามต่ออีกเนาะ
เออแต่ เอาอีกลอยคูณลอยอีก
<laughs> โอเคขอบคุณคุณลุงหลายๆ
บ่ทิมดอก ครับ